สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
อันนี้ก็เมียมันเลียรออยู่เนี่ย
ฮะ
เมียมันก็ยืนรออยู่เนี่ย
ไปทักเขา กำลังถ่ายคลิปอยู่ พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ เรื่องราวบ้านๆแล้วผ่านออนไลน์วันนี้ขอเสพผมหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ผมเดินทางมา
นั่นไงเฮ้ยเห็นตรงไหม
ที่อำเภอหันคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเนินข้าม ผมเจอรถ ตัดผมเคลื่อนที่ครับ ปกติ จะต้อง ถ้าตัดผมนี่มันต้องมีร้านประจำนะครับแต่นี้ผมไม่มีร้านประจำครับ ร้านประจำก็คือตัดเองนะครับ เจอ รถตัดผมอยู่กลางข้างทางเดี๋ยวผมแวะตัดผมนะครับ จะส่งไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัดเสร็จเดี๋ยวค่อยมา ดูกันเราไม่ได้ถ่ายในร้านแล้วไม่ได้ขออนุญาตเขา แอบถ่ายหน้าร้านก่อน สมมติถ้าเขาตัดดีนี่ทำไงนะแม่ ต้องขี่ตามใช่ไหม
ก็ต้องขี่รถเครื่องมาตัด
ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนี้ทำไง หน้าร้านครับ ชื่อร้านคัทอินคาร์ บริการตัดผมเคลื่อนที่ครับ เวลาตัดไปต้องขับรถไปเรื่อยนะครับ ตัดผมเคลื่อนที่ นี่ครับมี QR code ด้วย จองเบอร์ติดต่อ ปั๊บ เราไม่ได้ขออนุญาตเข้าถ่ายนะครับ เราไม่ต้องขออนุญาตครับ ไม่มีมารยาทครับ ส่งมาตรฐาน100 บาท เท่าไหร่นะแม่80ป่ะ ดูตรงไหนวะ วัยรุ่นวินเทจวัยรุ่น วินเทจ120ส่งมาตรฐาน100เด็ก60 80นักเรียน40 บาท นะครับ มีป้ายบอกชัดเจน จะมีคิวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไประหว่างรอตัดผมครับ ไม่มีตัวนี้โดดขึ้นมาตกใจหมดเลย ไม่ใช่โนอานะไม่ใช่แมวผมที่บ้านนะ แมวที่ร้านตัดผมครับ อ๋อเหรอ นะครับ ตอนนี้ ผมเริ่มแล้วครับ ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้าน
คัทอินคาร์
คัทอินคาร์ครับ เป็นรถ เคลื่อนที่ได้ครับ สมมติไปมีลูกค้าโทรให้ไปตัดที่บ้านนี่ ไปไหมครับ
ไปครับไป
แต่คิดราคาแพงหน่อย
ราคาเดิม
<laughs> ปกติถ้าใกล้ๆนะพื้นที่ใกล้ๆอ๋อ10
พื้นที่ใกล้รัศมี10 กิโล
กิโลนะราคาปกติ ดีจัง แต่บ้านผมก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามัน แต่คนละจังหวัดเลยนะ <laughs> ไม่ไกลเอาละครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวตัดไปคุยไปนะครับ คุยกับช่าง ผมมาตัดครั้งแรกครับ พอดีผ่านไปเมื่อกี้เห็นร้านสวยครับ ก็เลยแวะ ร้านคัทอินคาร์นะครับ ตัดได้ทุกแนวครับที่นี่ เอาแล้วจ้างรถมีแอร์นี้เราติดแอร์ยังไงอะ
อ๋อไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเหรออ๋อเสียบไฟฟ้า
ไฟฟ้า ไฟฟ้า
อ๋อคิดว่าไฟแบตในรถไม่ใช่
อ๋อไม่ไหว
สงสัยไง
ทุนไม่ถึง
อ๋อ นี่สมมติเป็นนักท่องเที่ยวสมมติชอบเที่ยวนี่ก็ขี่ไปเรื่อยตัดผมไปเรื่อย <laughs> ก็นอนได้นี่
ได้
เออแจ่มเลยเนี่ยรถ
ขยับขยับก็นอน
เออ ใครที่ อยากเป็นนักท่องเที่ยวนะครับนี่มีอีกอาชีพหนึ่ง มีรถตัดผมแล้วครับเที่ยวไปด้วยได้นะเนี่ย ปกติมีวันหยุดไหมตัดผม
ไม่มีครับ
มาทุกวัน
นอกจากหยุดเอง
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่งานที่บ้าน
ช่าง ช่างบอกแล้วแต่อารมณ์นะครับ <laughs> ถ้าใครสนใจสมมติเห็นคลิปนี้แล้วอะสนใจอยากตัดผมนะครับ
ออกมาได้เลยครับนี่
โทรมาที่เบอร์
098
098
889
889
8896
8896ครับ
ครับเฟซบุ๊กหนุ่มเมืองนก
สะกดว่ายังไง สะกดให้ฟังหน่อยเฟซบุ๊ก
หนุ่มปกติเลยครับหนุ่มหล่อเนี่ยครับเมืองนกครับเมืองนก
หนุ่มเมืองนก
ใช่ครับ
เฟซบุ๊กหนุ่มเมืองนกครับ
เมืองนกครับ
หมายความว่าเป็นคนชัยนาทแน่นอน
ใช่ครับ ชัยนาท
นี่เลย นะครับหนุ่มเมืองนกครับ ตามเบอร์ครับใครสนใจอยากตัดผม
ครับ
ให้ไปตัดที่บ้านก็ไปนะครับเพราะเป็นรถเคลื่อนที่ได้นะครับ ส่วน ค่าบริการก็ตกลงกันนะครับแต่บอก จ้างบอกแล้ว10 กิโลหรือประมาณนี้ไม่เกิน10 กิโลนี่ก็ ราคาปกติครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วราคาที่ติดอยู่ป้ายก็ ตามนั้นครับวินเทจกัน120อะไรเงี้ยอย่างอื่นก็ว่ากันไป มีลูกค้าประจำมานะครับ มีคิวเยอะครับวันนี้คิวประมาณ3แล้ว บริการสำหรับ ลูกค้าติดเตียงนี่บริการฟรีใช่ไหมครับ
บริการฟรีติดเตียง
คนติดเตียง ใจดีครับช่างตัดผมใจดีมาก
บวชเณรหน้าไฟโกนฟรี
โอนฟรีนะครับ สุดยอดครับสุดยอด น่าสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาส ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวผมจะแวะมาตัดอีกครับก็โอเคที่ว่าโอเคครับถูกใจครับ <laughs> เอาเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอเอาตังค์ไปจ่ายก่อน ตังค์จ่ายก่อนนะครับ ครับนี่ครับร้านเสร็จเรียบร้อยครับ ช่างหนุ่มนะครับหนุ่มชัยนาทไอ้หนุ่มเมืองนก บริการตัดผมนี่ครับค่าบริการ ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ ร้านสวยๆครับพาดูร้านสวยๆครับ โอเค ไปละ
ลูกใหญ่ๆเนี่ย ฝีมือตัวเองทั้งนั้นเลย <laughs> อุ้ยมันใหญ่อ่ะ ไปแล้ว แล้วนี่ทำแบบเป้าอีกแล้วนะกินโชว์กล้อง
หมดเลย ทำหลังคาใหม่อย่างนี้แหละ
<laughs>